ก่อนจะไปทำอาหารกลางวันให้โอจัง เรามาตัดต้นไม้กันก่อนค่ะ ต้นไม้ขึ้นรกบ้านสูงมากเลยค่ะ นี่ป้าแป๋วจะไปผัดให้โอจังค่ะ สองลูกนี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ ป้าแป๋วจะไปผัดนะคะ ชัมปรุนะคะ เป็นผัดใส่ไข่แบบญี่ปุ่นค่ะ ผัดใส่ไข่ใส่เต้าหู้ โอจังอยากกิน เหลืองแล้วนิดนึง ตูดเหลืองละ ตูดเหลืองละกินไม่ทัน นี่ค่ะ ผัดแค่นี้ก็กินไม่หมดละโอจัง สวนครัวเล็กๆของป้าแป๋วค่ะ ก็ พอเก็บได้กินอยู่นะคะ ยอดก็งามงาม ผัดมะระใส่เต้าหู้แบบญี่ปุ่นนะคะ หรือคนญี่ปุ่นจะเรียกเมนูนี้ว่าชัมปุรุนะคะ ก็จะมีหมู นี่ค่ะ มีมะระ มีเต้าหู้ มีสาเก มีเกลือ โชยุ แล้วก็เต้าหู้ทอดค่ะ อาบุระแงะ ง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆ เมนูนี้นะคะ คนญี่ปุ่นจะนิยมกินช่วงหน้าร้อนนะคะ อาหารนี้นะคะ เป็นอาหารของโอกินาวานะคะ ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เต้าหู้เรานะคะ เราจะเอามา เอ่อ มาย่างก่อนนะคะ เอามาทอดหรือว่าเอามาย่าง ใครจะหั่นก็ได้นะคะ แต่ป้าแป๋วชอบทำแบบนี้ค่ะ สาเก อาบุระเงะ ต้องใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่เกลือค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่โชยุ นี่ค่ะ ใส่เทให้รอบๆตรงเนี้ย รสชาติชิมดูนะคะ หอมกลิ่นโชยุ สุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ไข่เข้าไปค่ะ เราก็อย่าเพิ่งคนนะคะ นี่ค่ะ เราก็โรยด้วยผงปะโอแห้งอีกทีนะคะ มะระผัดเต้าหู้หรือว่าแชมพูรุนะคะ ก็โอเคพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะป้าแป๋วทำกับข้าวนะคะ แบบไม่ยุ่งยากค่ะ กะเอารสชาติตามเราชอบเพียงแต่เรารู้ว่าใส่เครื่องปรุงอะไรนะคะ เราก็ปรุงเอาตามเราชอบค่ะ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงเอาค่ะ ซุปมิโซะของป้าแป๋ววันนี้นะคะ ก็เป็นเต้าหู้นะคะ เพราะว่าโอจังกินอาหารอ่อนๆอยู่นะคะ ช่วงนี้ เราก็จะเน้นพวกถั่วพวกอะไรอย่างนี้ให้มากหน่อยค่ะ
いただきます。こちらもちょっといっぱいいただいて。
ชัมปุรุ
味噌汁いただいてね。うん。อร่อยอร่อย。はい。
โอเคนะคะ วันนี้ก็มากินนะคะ เต้าหู้ผัดมะระแบบญี่ปุ่นนะคะ เมนูญี่ปุ่น หรือคนญี่ปุ่นเรียกเมนูนี้ว่าชัมปุรุนะคะ อาหารกลางวันของโอจังค่ะ เจอกับป้าแป๋วกับโอจังได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ